สวัสดีครับพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันครับผม เตรียมงานพิธีไหว้ครูครับ มื้ออื่นครับพี่น้อง พ่อเอก็มาแล้วนะครับ พ่อเอมาแล้ว อาดยิ่งใหญ่แห่งพี่น้องครับ อา ประรำพิธีของเรานะครับ พี่อ้อนก็ปูแบบนั้นแหมปูแบบยายฝ้ายแหมที่แบบแกปูในปูในซีดีตลกเสียงอีสานไหมตะกี้ไหม
ฮะ อืมไปแล้วสิ
เออแบบรวดเดียวไหม รู้เป็น center center นะ center ไม่รู้รู้จัก
เหมือนฮีเหมือนเฮลิคอปเตอร์ไหม
ไอ้คล้ายๆบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ไหมใช่ไหม
อ๋อ
อุ้ยพี่บอมอย่าให้น้องฮาร์ททำ มันหนัก พี่บอมทำคนเดียวก็พอแล้ว
ทำด้วยกันสองคน
จับสามคนได้ไหม
ปูแบบยายจื้นเอ้ยยายยายฝ้ายแหมในตลกนะแหม รวดเดียวแล้วนะแหม
พี่ทำได้นะ
<laughs> แต่ว่าไม่รู้จะตรงไหมเหรอ บอมเมนเขาออกทั้งผุนปิ่นแหมพี่
ทุกมื้อนี้มาท่านสังเป็นสังกะรีตัวนี้ต้องเป็นสังกะรีลักษณะเฮ็ดเอาเฮ็ดเป็นบ่
คิดทีเดียวไปให้มันไป
เอาเฮ็ดไปเอาทีเดียวไปเลยเอา
แม่พ่อครับพี่แบบอันยายฝ่ายแหมโอ้ย
บ่แม่
ก็ไปซ้
โอ้
เราต้อง กิ่งเลี้ยงส
เขาปลืดเดียวิแล้วแหม เออ
มันเป็นตัวศูนย์แล้วติ
งานบุญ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 ตัวเขาไปศูนย์งานบุญไหม
มันสิบ่ได้บุญ
อืม บอกแล้วว่าเฮ็ดคือยายฝ่ายนะแหม่ปูรวดเดียวแล้วแหม่
ไปแล้วเอามาสิมาซอย
อ๋อ คุณดีกองอยู่คุณบักหลายนะคุณ
ปวดหัวเป็นโรคซึมเศร้า
นั่งหน้าย่า
นั่งหน้ายา
นั่งหน้าย่า
ไป
ใช่ไหมผู้ใหญ่กำลัง
พี่วันมา
ไปครับทีมงานเรา
เฮ้ย
เฮ้ยเขาอัดคลิปอยู่
หนูแกล้งน้องน้องแกล้งหนูก่อนแล้วหนูก็แกล้งน้อง
ว่าแต่มาขอความเห็นใจเลย
น้องก็จริงเมื่อกี้น้องแกล้งหนู
ทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ภาพบันทึกไว้
จริงเมื่อกี้น้องจับตูดพี่แล้วพี่ก็เลยแกล้งกลับอย่างนี้
เออ แต่ว่าเขาไม่เห็นตอนเขาจะแกล้งเธอไงเขาเห็นตอนที่เธอแกล้งเขาไง
โอ้โหไม่โลกนี้ทำไมยุติธรรม
เนื้อโดนกระทำเหรอ
ได้มานางได้ถือจังว่าผู้ได้พร้อมมาท่านพร้อมผู้ได้มาขาด
สวัสดีครับ
ไปดังพี่มานางศาสตร์ได้ด่าเร็วมา
รอบที่แปดแล้ววันนี้ สวัสดีครับ ทีมงานเยอะมากครับ
นั่งลูกหลานนั่งเป็นแถวเร็วห้องน้ำ นั่งเป็นศาสตร์นั่งเป็นแถวศาสตร์ ไม่เคลื่อน พัดลมที่เป็นสีอันนั้นเออที่อยู่หน้าเวทีอยู่ไหนไม่เคลื่อน
เอา เอาลงมาอีกนะพื้นหนึงน่ะไปต่อข้างหลังเห็นไหม หมดบ่นี่
คุณเดียครับคุณเดีย
คงเสียวิหกมาท่านมาดิของห้อง
อ๋อ ของวงเลยนะครับเสียงหกอลังการโชว์
ออกไปเลย
อันนี้อันนี้อลังการเลย
เออ
เสียงหกอยู่อืม เขาไลน์ก็เฮ้าได้ป่ะเนี่ย
แมน
คนเขาไลน์ก็เฮ้า
ก็เอาปูอีกพื้นหนึ่งข้างหลัง
ใช่ครับ
หนู ผู้ชายไหมลูก โย่ ชื่อหยังเนี่ยผู้ชายไหมผู้ชายไปเอาอีกพื้นหนึ่งลงลงไปปูข้างหลังอีกพื้นหนึ่งตรงนั้นเร็ว ไปเอาพื้นหนึ่ง ปูทั้งหลังห้องพื้นหนึ่งเลยเห็นจังหน่อยห้องกันนะ บ่ต้นนั้นบ่พื้นแดงบ่ ที่แดงบ่ โอ้ตัดไม่บ่ ได้บ่พ่อพื้นหนึ่ง
รับผิดชอบของพระอาจารย์คนเด้อ
บ่ปูแป๊บเดียวดอก เอามันบ่พ่อตรงนี้หางเครื่องสีหกท่านออกมาอยู่ไหม
ก็นั่งเลี้ยงเข้าไปดีตัวนั่งไปแถวก็นั่งไปแถวมันสิดีกว่านี้คันว่านั่งไปแถวมันสิบ่พอ อืม
ยับเข้าไปพูดเบิ้งยับไปพูด
เป็นแถวศาสตร์หนึ่งนั่งนั่งแถวหนึ่งว่ามันผู้หนึ่งนั่งแค่สองศาสตร์มันก็บ่ได้แต่ว่าเอ้ย
อืม ครับเอากันละเนาะ
ศาสตร์พื้นหนึ่งคือพ่อจ่อยนั่งเต็มดาก
พ่อเอมาคุยกับลูกๆก่อนนะครับ
นั่งดากเดียว